เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ตัวแนวข้อสอบครับ นะ อันแรกนะครับ ไม่ไม่ทันถามได้เลยนะครับ สาย ยู ที พี นะครับ เวลาเขาแบ่งเนี่ยเขาแบ่งเป็นอะไรนะครับเขาเขาใช้วิธีการไหนในการแบ่งนะครับ สาย ยู ที พี นะครับ นะครับ อันที่สองนะครับ Wireless LAN นะครับ ตรงกับมาตรฐานในข้อใดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ทริปเปิล อี นะครับ เรื่องของ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สอง จุดอะไรนะครับ ก็ลองไปดู นะครับ ข้อสามครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อสามแล้วเป็นข้อๆแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวจะทำข้อสอบอยู่ในไอตัว Google Google Form นะครับ เนาะก็ไม่ไล่ข้อนะครับ ข้อต่อไปก็เป็น ไอ พี Address ไอ พี เวอร์ชันหกนะครับ มีกี่บิตนะครับ มีกี่บิต นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบที่คัดมาจากนั่นล้วนๆเลยนะครับ คัดมาจากตัวตัวข้อสอบ อะไรนะเขาเรียกข้อสอบอะไร ข้อสอบอ่า ข้อสอบ ใบประกอบนะครับ เขาอ่าอ่ามหาลัยราชภัฏเนี่ยเขาทำข้อสอบคู่ขนานไว้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ เอ่อ
ข้อสามอะไรนะคะอาจารย์
ไอ พี วี ซิก มีขนาดกี่บิตครับ ทันไหมไม่ทันก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในวิดีโอซ้ำเอาก็ได้ครับ ก็จะได้ไล่ๆไปเลยเนาะ เอ่อตัวต่อ ครับ
มีกี่ข้อครับข้อสอบทั้งหมด
เอ่อยังไม่รู้ครับยังไม่ได้นับยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้พุบขั้นสุดท้ายครับ
อ๋อครับ
ครับก็จะไล่เป็นข้อๆไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อใดไม่ใช่วิธี การรักษาความปลอดภัยให้กับเครือข่าย คอมพิวเตอร์ขององค์กร นะครับ อันนี้เรื่องของความปลอดภัยนะครับข้อใดไม่ใช่วิธีการรักษาความปลอดภัยให้กับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในองค์กร นะครับก็ไปต้องอันนี้ต้องต้องคิดวิเคราะห์แล้วครับต้องคิดวิเคราะห์ก็ ไปดูว่าจากอะไรตัวนี้เขาจะมีพวก อันนั้นมาด้วยเลยครับ มีมีเฉลยมาให้ด้วยเลยนะครับแล้วก็อธิบายทุกข้อด้วยว่าทุกข้อตอบอันนี้ตอบอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สอบค่อนข้างดีครับผมก็ทำไปสิบข้อนะครับ ข้อต่อไปครับ คำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบ การติดต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยกัน คือคำสั่งใดนะครับ คือข้อใดนะนะครับ ก็จะมีคำสั่งมาให้นะครับ นะ อันนี้ผมก็เขียนไว้ในช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆของเอกสารนะครับ เรื่องของคำสั่ง นะครับ เราต้องไปลองนะครับ พวกนี้เราต้องไปลองนะครับ แล้วก็ไปทดสอบดูว่าคำสั่งต่างๆเนี่ยใช้อะไรนะครับ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของ firewall นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของ firewall ดูดีๆนะครับ firewall ทำหน้าที่อะไรนะครับ ข้อต่อไปครับ ตัวกลาง สื่อชนิดใดมีระยะในการส่งข้อมูลสูงสุด นะครับตัวกลางสื่อชนิดใดมีระยะในการส่งข้อมูลสูงสุด อันนี้เป็นตัว เป็นตัวข้อสอบเลยนะครับ ตัวข้อสอบเลย แค่ คัดไว้แล้วก็ยังไม่ได้เรียบเรียงเฉยๆ ข้อต่อไปนะครับ ข้อใดคือความหมายของโปรโตคอล นะครับ ข้อใดคือความหมายของโปรโตคอล นะครับ ไปดูแก่นๆมันไว้นะครับว่า เวลามันตอบมันมันมันมีคำสำคัญอะไรบ้างนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อใดไม่ใช่ระบบปฏิบัติการที่ใช้จัดการทรัพยากรบนระบบ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อใดไม่ใช่ระบบปฏิบัติการที่ใช้จัดการทรัพยากรบนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็คือเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับ เดี๋ยววงเล็บไปเลยเซิร์ฟเวอร์ S E R V E R นะครับเซิร์ฟเวอร์ เขาก็จะให้ ชื่อของอะไรครับ ชื่อของระบบปฏิบัติการมา แล้วก็ให้เราเลือกว่าอันไหนไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์นะครับเอา ข้อใดคือความหมายของ ไอ พี address ครับ นะครับ ก็ไปดูมาความหมายของ ไอ พี address คืออะไรนะครับ ข้อใดคือความหมายของ แมค address นะครับ แมค address ก็คืออะไรนะครับ เห็นไหม ข้อต่อไปครับ หากต้องการเดินระบบเครือข่ายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ภายในองค์กรนะครับ การเชื่อมต่อเครือข่ายในข้อใดเหมาะสมที่สุดนะครับ หากต้องการเดินเครือข่ายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ภายในองค์กร การเชื่อมต่อเครือข่ายในข้อใดเหมาะสมที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะให้มาตัวเลือกเป็น topology นะครับ topology ก็คืออรูปร่างของเครือข่ายนะครับ ว่าเครือข่ายเป็นแบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะมีบอกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้มี choice ให้ด้วยนะครับ เป็นรูปร่างเครือข่ายแบบ mesh แบบ ring แบบ star แบบ hybrid อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ก็จะมีมาถูกที่สุดอยู่อันเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็ไปดูเอานะครับว่าใช้อะไรนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ไอ พี address หมายเลขนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จัดอยู่ในคลาสใดนะครับ จัดอยู่ในคลาสใดนะครับ ข้อต่อไปนะครับ โอ เอส ไอ Model มีกี่ layer นะครับ อันนี้ง่ายๆ เป็นความรู้ความจำนะครับ มาถึงในเรื่องของอการรักษาความปลอดภัยอีกแล้วนะครับ ข้อใดคือความหมายของการโจมตีระบบเครือข่ายแบบ เอ็ม ไอ ที เอ็ม นะครับ Man in the Middle นะครับ อันนี้พูดบ่อยมากนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ข้อใดคือความหมายของการโจมตีแบบ เอ็ม ไอ ที เอ็ม นะครับ Man in the Middle นะครับ เป็นชายผู้อยู่ตรงกลางนะครับข้อใดคือความหมายของการโจมตีแบบ ransomware นะครับ ข้อใดคือความหมายของการโจมตีแบบ ransomware นะครับ ข้อต่อไปนะครับ บุคคลในข้อ บุคคลในข้อใดที่อาจจะทำให้เกิดการโจรกรรมข้อมูลบนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ อันนี้เขาให้มันเป็นเคส case study นะครับ เคส นะครับ ก็ A B C D E นะครับ ก็ ทำการอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปดูมาว่าอันไหนมีความเสี่ยงในการที่จะได้ ถูกโจรกรรมข้อมูลบนระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้ต้องเป็นเคสนะครับ ลองลองไปดูนะครับ ข้ออู้ ข้อต่อไปนะครับ นักออกแบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องตั้งค่า ไอ พี address นะครับ ให้กับเครือข่าย ที่มีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบสี่ เครื่อง ควรเลือกการตั้งค่าให้อยู่ในคลาส ไอ พี เวอร์ชันสี่ ตามข้อใดนะครับ จะมาคลาส A คลาส B คลาส C คลาส D คลาส E อะไรประมาณนี้นะครับ พวกนี้จะมี ห้า ตัวเลือกนะครับ ห้า ตัวเลือก แล้วก็ <coughs> ทีนี้มันก็จะ เป็นภาพครับ เป็นภาพ จากภาพนะครับ ต้อง หากต้องการกำหนดค่า subnet mask นะครับ subnet mask ก็คือไอ้ที่คู่กับ ไอ พี address นะครับ นะครับ ให้เหมาะสมให้กับเครือข่ายควรเลือกตามข้อใดนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ไปดูตารางที่เป็นตาราง subnet mask ที่เป็น default นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อน นะครับ <coughs> ให้กับเครือข่ายนะครับค่า subnet mask นะครับ default ค่า subnet mask เนี่ยคือคือคือมันจะกำหนดยังไงก็ได้ครับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คืออ่าเอาค่า default มันนะครับ อย่างเช่น class A เป็นเท่าไหร่ class B เป็นเท่าไหร่ class C เป็นเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีเป็นค่า default มานะครับ เนาะก็ไปดูนะครับในภาพเอานะครับ ก็ก็น่าจะหมดในส่วนของเอ่อ ที่เป็น เอ่อข้อข้อ choice นะครับ ข้อ choice ก็ก็ถ้าไม่ ไม่ไม่เอ่อจำนวนจำนวนของผมยังไม่ได้นับว่ากี่กี่ข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า ก็คือน่าจะไม่ไม่เพิ่มจากนี้แล้วครับ ก็คงประมาณนี้แหละนะครับ อ่าทีนี้มีข้อเติมคำครับ มีข้อที่จะเขียนลงมานะครับ ข้อเติมนะครับ <coughs> Cloud Computing ข้อหนึ่งนะครับ Cloud Computing คืออะไรนะครับ จงอธิบายและยกตัวอย่างมาสามประเภทนะครับ Cloud Computing คืออะไร จงอธิบายและยกตัวอย่างมาสามประเภท ฉะนั้นคำตอบจะมีอยู่สาม part นะครับ Cloud Computing คือสมมุตินะครับคำตอบ Cloud Computing คืออะไรนะครับ ก็อธิบายมา คือจงอธิบายก็อธิบายมาว่า Cloud ลักษณะ Cloud เป็นยังไง แล้วก็ยงยกตัวอย่างมาสามประเภทก็ในประเภทที่หนึ่งเป็นอะไรนะครับจำได้ไหมครับจำได้ไหมสิบกว่าประเภทที่ผมอธิบายให้นะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ตัวต่อไปก็คือจุดเด่นของ Cloud Computing ครับ จุดเด่นของ Cloud Computing มีอะไรบ้างนะครับ ก็เขียนมานะครับ เอาสัก สี่ห้า ข้อก็ได้นะครับ ให้ให้มันเห็นชัดๆนะครับ เติมคำก็มีนะครับ ไอ พี เวอร์ชันหก มีกี่บิตนะครับ นี่ซ้ำกับตัวข้อข้างบนนะครับ แล้วก็ ไอ พี เวอร์ชันสี่ มีกี่บิตนะครับ ทีนี้ข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นผมก็จะให้หมายเลข ไอ พี เวอร์ชันหก มานะครับ แล้วก็ให้เขียนย่อนะครับ เขียนย่อลงไปว่าจะเขียนย่อเป็นอะไรได้นะครับนะมีอยู่สองข้อนะครับ ไอ พี วี ซิก นะครับ ที่จะเขียนย่อนะครับ มีอยู่สองข้อนะครับ ก็ไปดูใน ไอ พี เวอร์ชันหก นะครับ แล้วก็วิธีการเขียนย่อมันจะมีกฎอยู่สามตัว แล้วก็มีตัวอย่างให้นะครับ ลองไปทำในตัวอย่างดูนะครับ ก็มันก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างนั่นแหละครับนะลองลองไปดูในเอกสารนะครับ ลองไปดูในเอกสารเรื่องของการย่อการเขียนย่อของ ไอ พี วี หก นะครับเทคนิคการใช้งานร่วมกันระหว่าง ไอ พี วี สี่ กับ ไอ พี วี หก ครับ ว่าเรามีเทคนิคการใช้งานร่วมกันยังไงนะครับแน่ว่ามันจะมีอยู่สามวิธีนะครับ ไปดูมานะครับว่าสามวิธีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเนาะข้อต่อไปครับ น่าจะเป็น part ของตัว Security ก็คืออจงเขียนชื่อแอนตี้ไวรัสมาสิบชื่อไม่ซ้ำกันนะครับสิบชื่อไม่ซ้ำกัน ก็ไปดูมาว่าแอนตี้ไวรัสมีอะไรบ้าง มี Norton มี เอ วี จี มี Trend Micro มีอะไรพวกนี้ก็สิบชื่อครับไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ข้อเก้าและข้อสิบเนี่ยอาจจะต้องฟังสไลด์วันนี้ก่อนนะครับ สไลด์วันนี้เหลืออยู่บทสุดท้ายนะครับของของเล่มนะครับ ก็อาจจะต้อง record ไว้ด้วยนะครับ ก็จะมาอธิบายในช่วงหลังจาก part นี้นะครับ โทษทีต้องลืมไปว่าเหลืออีกเหลืออีกเอ่อเหลืออีกบทหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ยาก ก็เขียนไว้ก่อนนะครับ ข้อสอบการออกแบบ Wi-Fi มีกี่แบบอะไรบ้างนะครับ การออกแบบ Wi-Fi มีกี่แบบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบครับ ข้อที่สิบคือข้อเขียนนะครับ ในโรงเรียนเหมาะสำหรับ Wi-Fi แบบใดนะครับ Wi-Fi แบบใด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว หยุด record